โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะมาจูนทีวีกัน พอเปิดเครื่องมานะฮะจะมีโลโก้ LG ขึ้นมาเลย นะครับ แล้วก็ให้กดไปที่
Power บลูทูธ
เริ่มเชื่อมต่อกัน
เชื่อมต่อกัน
ที่เห็นเครื่องหมุนอยู่ลักษณะนี้ฮะจะเป็นเขาเรียกว่าทำการ restart เครื่องอยู่นะ กดสตาร์ทเลยครับ เห็นว่ารีโมทกับทีวีเริ่มจับเข้าหากันละ ก็เลือกไปที่ภาษาที่ต้องการนะครับเลือกเป็นภาษาไทย เลือกโซนนะครับ ก็เลือกเป็น Thailand ประเทศไทยนะครับตัวนี้จะมีผลต่อตอนที่เราจูนดิจิตอล ทีวี ตกลงนะครับ รอเครื่องทำงานสักครู่หนึ่งนะครับ ตำแหน่ง ใช้ในบ้านนะครับ ตกลง นะ เลือกอุปกรณ์เชื่อมต่อเป็นแบบไร้สายหรือจะแบบมีสายถ้าในกรณีที่เราเสียบสายแลนนะครับเราก็เลือกเป็นแบบมีสายแต่ถ้าในกรณีที่เราเชื่อมต่อเป็นแบบ Wi-Fi ก็เป็น ไร้สาย ตกลงเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตฮะแล้วก็รอเครื่องสักครู่ โอเคเชื่อมต่อสำเร็จ ครับ ตรงนี้เรากดถัดไปเพื่อให้อ่านแล้วก็กดยอมรับนะครับเงื่อนไขของลิขสิทธิ์ LG ยอมรับมันนะครับ สำเร็จนะครับ เสร็จสิ้นละ ค้นหาเฉพาะดิจิตอลเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มค้นหาเลย เครื่องมันก็จะทำการค้นหาโดยอัตโนมัติให้เรา กับเสาอากาศขนาดเล็กนะฮะ ดูว่าจะได้กี่ช่อง ตอนนี้พบไปแล้ว7ช่อง13ช่องแล้วครับ18ช่อง โอเค26ช่องก็น่าจะเป็นอันว่า ได้ครบ ทุกช่องเลยทีเดียวนะเสาอากาศ สายยาว10เมตรนะฮะมีหน้ากว้างประมาณฟุตหนึ่ง ก็สามารถจูนอินเทอร์เน็ตจูน ทีวีในระบบดิจิตอลได้ถึง26ช่องเลยทีเดียว
เพื่อหนูจะได้ไปรักษาพ่อ แล้วก็ให้น้องได้เรียนต่อ
นี่คือคุณภาพของภาพ
เพื่อน้องจะมีอนาคตที่ดีมีงานมีการทำเป็นหลักเป็นแหล่ง
โอเค ง่ายมากเลยครับกับการจูน
สภาพที่อยู่อาศัยก็มีสภาพทรุดโทรม
ทีวี ต่อไปเราจะมารู้จักอินเทอร์เน็ตทีวีของตัว
จะใช้เวลา แต่ถ้าเกิดท่าน
เนี้ยนะหรือสมาร์ททีวีเรื่องของ 4K
กกตทำงานสองอย่าง
แล้วก็ดูภาพที่เป็น
รายงาน ครม.
HDR
สองสรุปเรื่องทั้งหีมดส่งกกต.
ท่ได้พัฒนามาจากรุ่นที่แล้วนะครับ YouTube อินเทอร์เน็ตก็เร็วมากเลยครับรุ่นนี้ รุ่นนะครับ 43UH650T Thailand Lucky Digital ขายอยู่ที่ 17,490 ถูกมากกับ ออปชันนี้ ผมว่าคุ้มค่าเงินครับ ลองดู โอเคภาพ 4K ครับ ปรับขนาดภาพให้เป็นภาพ 4K ปกติถ้าเป็น รุ่นก่อนหน้านี้จะมีกระตุกนิดหนึ่ง จะโหลดช้านิดหนึ่งดูว่าโอ้โหเร็วมากไม่มีกระตุกครับกับ WebOS ของ เวอร์ชันนี้ก็คือ WebOS 3.0 ไม่มีกระตุก นี่คือข้อแตกต่างระหว่าง WebOS 2.0 กับ 3.0 เดี๋ยว 2.0 ถ้ามีโอกาสจะได้รีวิวให้ดู เอาละครับอ่ะวันนี้เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันขอบคุณมากครับสำหรับการติดตาม อย่าลืมนะครับขาย tv.com หรือบริษัท Lucky Digital TV สวัสดีครับ